สมเด็จคะแนนหลังพระศิวลีหลวงพ่อกวยนะครับ อันนี้เป็นบล็อกวัดเนื้อผงน้ำมันจัดสร้างปี 2515 นะครับ ประวัติการจัดสร้าง พระสมเด็จคะแนนหลังพระศิวลีบล็อกวัด หลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม เป็นพระที่หลวงพ่อท่านสร้างเองและ ทำมือนะครับ เป็นพระ ไม่ใช่พระโรงงานจัดสร้าง แล้วก็ไม่ใช่พระที่ลูกศิษย์สร้างถวายนะครับ เป็นพระที่หลวงพ่อ ทำเองมวลสารของหลวงพ่อ เป็นมวลสารของหลวงพ่อที่ทำขึ้นมาเอง จัดหาเองนะครับ ปลุกเสกและออกที่วัดโดยตรงนะครับ <coughs> โดยมวลสารของหลวงพ่อนะครับ มีทั้งมวลสารที่แก่ผงน้ำมันนะผงพุทธคุณนะครับ อยู่ที่ว่า จะตก ไปตก มวลสารตัวไหนนะครับ สมเด็จคะแนนหลังพระศิวลีนะครับ หลวงพ่อท่านได้ถอดพิมพ์มาจาก สมเด็จพระศิวลีวัดราชนัดดานะครับ หลังจากที่หลวงพ่อท่านได้ไปร่วมปลุกเสกนะฮะแล้วหลวงพ่อท่านรู้สึกว่าชอบพระพิมพ์นี้จึงได้ถอดพิมพ์นะ พระที่หลวงพ่อทำจึงออกมาเป็นพระที่ดูเป็นพระพิมพ์ตื้นนะครับ จึงเรียกกันติดปากว่าเป็นบล็อกวัดนะครับ เพราะเป็นพระถอดพิมพ์ เนื่องจากเป็นพระถอดพิมพ์นะทำให้เป็นพระ ดูแล้วเป็นพระตื้นเบอร์นะครับ เพราะว่าเป็นพระ ถอดออกมาอีกทีหนึ่ง องค์นี้เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ เนื้อแก่ผงน้ำมันจะเข้มข้นเป็นทางโซนออกสีส้มนะ ถ้าเป็นผงพุทธคุณจะออก สีขาว นี่นะ องค์นี้ก็ คราบลาคราบไขขึ้นธรรมชาตินะครับ เส้นซุ้ม เด้งๆเลยพระไม่มี การกระเทาะการบิ่นนะองค์นี้ถือว่าสภาพสวยสมบูรณ์ เนื้อผงน้ำมันจัดมากนะครับ คราบความแห้ง ด้านหลังเป็นพระศิวลีนะครับเป็น พระที่ถอดพิมพ์มานะ ก็เลยไม่คมชัดเหมือนพระต้นแบบนะครับแต่ก็ยังเป็นเห็นเป็นรูปพระศิวลีนะร่องกดนะ กดลงไปกรอบลึกนี่ภาพรวม ก็ถ้าใครที่ว่ามีลายแล้วปิดไปผมก็จะส่งภาพ สตูไปให้ด้วยเลยแล้วกัน อันนี้เป็นตัวจริงนะเป็นพระตัวจริงที่ถ่ายศัตรูไว้นะ นี่เป็นตัวจริงถ่ายคลิปมาให้ดู ก็องค์นี้ก็เปิดเอาที่ ราคาที่ 4,500 บาทนะครับ 4,500 บาทพระทันตัวหลวงพ่อกวยนะครับคะแนนพระศิวลีบล็อกวัด ไปใช้ได้เลยนะรุ่นนี้ ราคายังไม่แพงนะเป็นพระทันตัวที่ราคาจับต้องได้นะครับ สนใจก็ทักไลน์ มาได้นะไลน์เดี๋ยวลงไว้ท้ายคลิปนะครับไลน์ ID เอา 4,500 บาทนะองค์นี้สวยๆเลย สมบูรณ์